พาดหัวข่าววันนี้แจก 5,000 เราไม่ทิ้งกันอีก 800,000 ราย 15-17 เมษายน คลังยันมีเงินพอแน่นอน สวัสดีพี่ป้าน้าอาที่มาติดตามช่อง YouTube เพื่อนเกษตรแชร์ข่าว ต้องขอขอบคุณประชาชาติธุรกิจออนไลน์ฉบับลงวันที่ 14 เมษายน 2563 เวลา 20:21 น.นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีเม็ดเงินช่วยเหลือเยียวยา ถึงคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2563 และรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 เมษายน 2563 แล้วจำนวน 2.4 ล้านราย หรือคิดเป็นวงเงิน 1.2 หมื่นล้านบาท กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคนโดยเร็วที่สุด โดยในช่วงวันที่ 15-17 เมษายน 2563 จะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยาในรอบที่ 3 ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 800,000 ราย หรือคิดเป็นวงเงิน 4,000 ล้านบาท